บัก <laughs> สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนะจ้า กดกดกด ยิงจ่อยนะทำแหล่น้องดำพี่น้องลงหากินแรง <laughs> ลงสอนก่อนพี่น้องเอ้ย อาหารแรงยิงจ่อยกำลังฟื้นได้พี่น้องเขาก็ย่างลงมาแต่เฮือน หลังจากที่สัมภาษณ์นางนางกับเมือเฮือน พานางหาอยู่หากินกัน ก็บ่แม่นคนสวยก็บ่แม่นคนรวย ติดตามช่อง TikTok ได้นะคะแจ้มานะ เอ้ยอย่า ไปไป เจ๊ดำกำลังถอนผมงอก
บ่เอามาสบายดีพี่น้องก็ใช่อีก
สบายดีพี่น้องไป
ชวนอีดำลงสอน
ป้าป้าแม่
สอนแถวหมู่นั่นแหละ นี่บ่อนหยิบๆอยู่ น่ะเด้น่ะเด้น่ะว้าย <laughs> มันโป้ <laughs> สวัสดีป้าลุงสวัสดีป้าลุงก่อน
ไปลงแล้ว
แทน เออป้าลุง
มันเมากัน ตาย
แน่ยังวะห่วย
แดดแดดแห้งลีหรอพี่น้องเป็นตาตายปวดว่าแดด
เฮ้ย
ซาเล้ง
มาเลยมาปล่อยลงทงหนึ่งแม่เท่นประมาณ10ตัวนี่
ซาเล้งสิพาสุปีนอยู่ดอก
แต่ตัวบักละลางแจ็คเอาไปค่ะ
เออ
ขี่รถลงทางใต้
จอดโฮมนี่แล้ว
เต็มเต็มกล้อง
ตอนท้ายบ้านโอ้
ภายใต้มีอยู่เฮ้ย ฮะสอนภายใต้ก่อนก็ได้ซุปปะ
กบอ่ะ
เออสอนภายใต้ก่อนจะขึ้นมาพี่ <laughs> เอาคุ้งคุ้งคุ้ง เอามันคุ้งเอามันคุ้ง อีจอยพี่น้องห้องใต้กากาก เบิ่งหาขดใส่ก่อน
แกกลับขึ้น
กลับขึ้นกลับขึ้น
ถึงบ้านกบน่ะ
ครับนี่
เจ้า สอนเอากบมาสอนกลับขึ้นมาแล้วแม่ห่มพี่
ช้อนกลับขึ้นไปห่ม
ค่อย ไปก็แล้วแหละ
อะไรพวกมันคือบ่เขา
เอามันคุ้งเอามันคุ้งเอามันคุ้งครับ เอามันคุ้งเอามันคุ้งกูกระเบิดขึ้นทั้งผ้า
จบปะ
โดยจบ มาห่มพี่เด้อ กบลายเนาะเนาะ
ลบลายเนี่ย
กบลายเนาะ
นะ
สั่นลงสั่นลง
ผู้ลาย
อะดับบิดเป็นใบใส่ดู
จะกบจะเขียดกบก็มีเขียดก็มี
บิดเป็นใบใส่กระตา
โอ้ยใบเลี้ยงมีบ่เอา
ไม่ใส่กบนะสู
มันเบิด
กบน้อย
เอาโลดเอาโลด
โอ้
อันนั้นน่ะจ้อย
จะมันเกี่ยวพี่ช่างกระโดดกระเดี่ยวบัวนี่
เอาไปเด้อ ปลาซิวก็มีได้มั้ย ปูเนาะ
เอาโลดกระปูนะ
อ่าปูน่ะก็ตำหุงเนาะนี่
อุ้ยกบ
เอาไปดำ
บิดแข่งเด้อดำ
บิดแข็งบ่
กบหรือเขียดแอก
กบนำ
เขียดแอกบ่เอาบ่เอา
อันนี้ปลาซิวก็ตัวใหญ่ได้
โอ้ยล่างในกูว่า
จักหอบ่ล่างเลย
ก็โหนโหนใส่น้ำเนี่ยเห็นว่าก็ได้
ค่ำแล้วได้พี่น้องแต่มันยังแดดแห้งๆ3 โมงแล้ว แดดเหลือเกินพี่น้องเอ้ยปลาก็สิตาย ขาวหน้าก็สิตายไปเลยตัวดำใส่ก็ได้ กะก็สิตายไปเลยพี่น้องเอ้ย
ขานะ
มีกบพี่น้อง เขียดแอกเขียดแอกนะบ่เอาเด้อ
เอาได้ไปนะเออจะไป เออสู้หันกับปูหน่อยลายเด้อ
เหยียบเหยียบ
เอาพี่
แทน
ป้ากบอยู่ต้นไม้นะซูอยู่ในเหงาไม้ผู้
แต่ว่าอย่าน้ำติ้วเด้อ
เอาคุ้งเอาคุ้ง
ยัง แมงดาอะไรดำแมงดาบ่
หึ มันเข่าแยงแล้ว
กูก็อยากเลียบุญแล้วเจ๊
ใส่เบิ่ง
พี่เลือกกระปูแมงดาก็มีหั่นน่ะนะ
ใส่
น่ะแมงดาตัวน่ะ
เอาลงไปล่างเอาลงไปล่าง
เออกระปูหั่นน่ะ
ปลากระปูคือลายจะพอได้
เอาโลดกับปูก็ได้
มันคือกระปูมาพอเนาะ
ดึงกลางมาแหน่ให้มันอันนั้นออกนะ
ดึงให้ดึงให้
เอา
ปักล่างเนี่ยนะ
แล้วห่วง
ผู้ไปเก็บอยู่ห่มผู้ เก็บอยู่ห่ม หัวมีบ่
เออเนี่ยนะ โอ้ย โอ้
วิ่งอบะ
กินอบ
กระปูนะหุย
เฮ้ยเอาไปตำซะนะสมเฮ้ย
ปูแมงดาก็มีนะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยละหัวกนะ
ตามเสเขียด
เออหนูแก้ไว้หัวยัง
แมงดาดิแมงดา บบแล้ว
อาบน้ำ พงกับปูนะ
จับมานะแม่กระปูนะ
ในใส่แมงดาน่ะ
เด็ดตัวน้อยนะ
เขียวๆน่ะเขาก็เห็น
จับนะแม่แหละกระปูนะ
ดับแม่ทำดำ
อันแม่แหละฮักเด้อโคงมันน่ะ
อบแล้ว
โอบ
อบก็อยู่นี่แหละลูก
อบ
เอากบมือหัว
เข้าเลย ครบมา
เออเดี๋ยวหัวยังกบ
เดี๋ยวไปจีป่นกระปูกัน
นี่แมงดาไปใส่ละ
น้ำมือด้ามมา
จับมาได้แหละกระปูน่ะอุ้ย
ยินว่าตัวประหลาดในสำในนั้นในลันแหย่งลายว่าสิพี่น้อง เฮ้ยจอยไปบ่เฮ้ยน้องตัวเองว่าวนะเฮ้ย
วง อบ
เกี้ยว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  ตาย
ลูก มันจะน้ำก็มาเนี่ย
กบนะเฮ้ย
กระปูนะ
กบกบนะห้ามเลยกระปูไปแล้ว
นี่กระปู
นั่งแม่
อุ้ยกบสองตัวสองตัว เฮ้ย
เออกบเนาะ
จับโดนดึงเลย
เขาเป็นหัวกบใหญ่
หัวแก้วเอาไปปล่อยมันหลด
นั่งแม่
หรือว่าแก้หัน
เขียดเขียด
อีโค้งอีโค้งเอามากับปูนะห้ามแหละ
พูดว่า
นั่งแม่
กับ ปู
อบเลย
โอบ
น่ะกบ
กบเด
ฮักแข้งฮักแข้ง
ดูอบอ่ะ
ปลาพี่น้องเอ้ย
กบเดมาสัตว์พี่น้องน้ำแพง ดาวดักกระปูอันบ่ได้ดับนี่
ลูกหัว ความแห้งแล้งพี่น้องจ้าจากน้ำที่เต็มพายพี่น้อง ดูดขึ้นไปเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่นแห้งแล้งเลยพี่น้องเอ้ย
ดำ
อุ้ยงูมางูมา มาเก็บอยู่ห้องพี่ ปลายัง
โอ้ย
ปลา ที่
ปลาค่อยๆปลาดำ
โอ้ยนั่นมันไปอยู่ในไม้ก็โดนะเอาไม้ขึ้นละสอนฮะ
เออห้ามไม่ขึ้นสู้เลย
พี่ปลาซิวมันขึ้นมาเทิงพี่
อืม โอ้ยยายเฮ้ย แอน
ปีนี้มาผัดแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย
โอ้
ล่างแล้ว ล่างแล้ว สั่นลงสั่นลงแล้วล่าง
ปลาซิว
อ้าวแม่มันเอาเลยบ่เฮ้ย เลยตะลูกมันบ่
อันยัง
ลูกปลาดุกนะ
เขาอันยังตัวหนึ่งอยู่
แน่
แพทเอาเลยดิ
เอาไปไหน
เอาไป
แพทมันจอบขึ้นแล้วปฏิบัติได้
ยกขึ้นนะเจ้ล่างนะ
โอ้ยมันบ่ได้ลงมาช้ำ
สั่นสั่น
ขนาดตัว
เอาขึ้นมามานี่
โค้ง เอา
บ่ได้เยอะทางนี้นะเสียมาหมก
เก็บใส่กลัวเก็บใส่กลัวไปปล่อยน้องๆ
จะตายประตูเก็บใส่ขวด
อ้าวใส่กระปุกหมอนี่
ปลา อีจอย
มีแต่ลูกมัน
อีจอ
ดำดำด
ย
คนน่ะ
ำดำปลากระปุกดำ
อ้าว
อู้อีดำกูจะเอามาหมก
แป๊บนึง
ไว้ไว้
โอ้
อีดำ
ดำ
พี่ดำ
ปลากระปุกตัวเขา นั่น
บ่เคยพอบ่เคยเห็น
มึงมาเอากับอัน
แมงดาก็มีเฮ้ย
ขึ้นลงไปปล่อยน้องนี่
อ๋ออีดำกูจะเอามามุก
มึงอย่าไปว่าเอาไปปล่อยกิน
กุ้งกับปู
อีดำกูจะเอามามุก
ดีกว่า
เอาเก็บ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 
โคตร
เก็บทำแหละ
ไว้ไว้ดามา
ปลาดุกพี่น้องจ๋า
บ่คือหูเคยเห็นพี่น้องเคลียร์ด้วยดำ
เนาะ
เคลียร์ด้วย ปอด
ก็อ่อนเลยฮะเนาะ
ก็เอาเพื่ออะไรแม่มันนะ
แทนแทนแทน ลงปลาดุกด้วย
ความแห้งแล้งทำให้มนุษย์
นี่นะเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยลำบากกัน
นั่น เบิ่งดูห่าง
ทุ กเมืองพี่น้องจ้าทุกบ้าน
เอาจะเอาเต้าหัวได
เอามามกไปได้หา
ปลาชิวนะดำอย่าห้ามแหละเก็บเขา
กระดอกกระเดียพี่น้องปลาดุก
อย่าเผาเก็บอีดุกนะโอ้ย
ปลาดุก
ไอ้เล่เอะ
บ่ทันแล้ว
พอได้หัว เนาะ
มันก็ปล่อยอยู่น้องมันก็ไปของเก่าเลยดำ
เออไปได้
มันบ่ไป
ไปได้ปลาใหญ่แล้วสิกินเนาะ
บ่ทันเอาปลาดุกนะ
แต่พอจะให้คืออยู่แล้ว โอ้ย
เอาน้ำเถอะนะแม่ดำ เอาเลยลูก
กระเพาะขึ้นแล้วพี่น้อง
ปลาอ่อนปลาดุกนะ
หาโต๊ะนี่
กินต้มมาม่า บ่ได้กินฮอตขาวนะคะกินต้มมาม่าข้าวเที่ยงค่ะบ่ได้กิน
เอาสิเก็บปลาดุกขึ้นมามก มื้อเก็บนั่นก็เห็นหลายอยู่พอแห้งเลย
ใช่
นี่
มื้อเก็บนั่นก็เห็นบักหลายๆนี่
แทนแล้ว
เอาน้ำโต๊ะใครใช้ใช้เน่ โอ้ยจะ
กินกิน
ปลาเนาะหามเละเนาะ
เนาะ
อะไรโลเนาะ
ก็ เขียดหมู
มกก็พอมกกูได้
พอหมกกันแล้วเพราะว่าจะไปปล่อยของกู
เอออันนี้นะครับ โอ้ดำน้ำคือดำ
อีอันนี้
ก็อันนี้นั่นแหละประโคจังว่า
ขุดแล้วมันบ่มีน้ำใสทาง
ตายเบิด
โอ้ยผู้เอาน้ำจะเป็น
ไป
ในน้องบุ้งนะพ่อเลี้ยงลูกไปน้องบุ้งนะ
กูเป็น
หน้าบักดำ
คนนะ
โอ้มึงเอ้ย
แสนสาร
นี่ตาดำนั่น
บ่ได้จักด่ามันดอกพี่น้องเอ้ย
เอา
มันนี่ได้ด่า
ไปเก็บปลาผมทำไปแทนเก็บปลาคุณ
มันเห็นให้ด่า
ผุนเอเล่อยู่อ้าวกบเอาลงให้ยังนะบาดนี้
เอาตาคักโอ้ย
เก็บปลาชิวนะดำ
เก็บปลานะฮะ
ปลาดุกในนี่ปักเอาไว้อยู่
สัตว์เว้ย อ่อนปลาดุกเนาะเอาสิอ่อนเลยนะ
ปลาดุกน่ะเก็บใส่ได้ดำ
หลายอีหลีลอยไปผู้ยังสูเนาะ
นั่นน่ะนะ มันมีรอยช้ำได้เฮ้ย
ฮะ
น่ะ
ยังตัวน้อยๆ
<coughs> ลา
มี
ก็มี
โตเนาะ
ลายสามได้สู่ปลาดุก
กุ้งก็มีแต่กุ้งนะ
แม่มันยั่งบ่จักสู่
มื้อน่ะพอน้อง
น่ะนี่ตัวใส่ก่อนนี่เห็นบ่นี่
พอน้องแท่นซาเอาในน้องตัวนั้น
นะนี่
หวยแต่บักลายได้อเฮ้ย
เออตัวนี้ตัวใหญ่นะ
ฮันเด้ใส่ตัวนี้นี่ใหญ่ดำ
เออ
พริก
โอ้ย
โอ้
บักแทนจะลงน้ำห้องน้ำบักทำแหล่ตกใจ
ตกใจเนาะ
ว้าย ว้าย
ตกใจเธอ
ว้าย พี่น้อง
ปลายังมาใช้ป่ะนี่
ปลาเอาสั้นสั้นทำแน่สั้นลง
ปลา
โอ้ย
หมอก่อนแดนแทน
แทนแทน
ตลอดมึง
เอากัน
นั่นดิ
เอา
สั้นลงสั้นลง
เสร็จสนั่นพี่น้อง
ปลา ตกใจพี่น้องตกใจกับอีลือพื้อผาแบบดีใจนะ
ดีใจเนาะ
ปลา ด
เอายังมาใส่ไป
ใส่มีนะแม่มันนี่นะ
หึ
เออ
มีได้
มีเด้
ไผบ่ทันตึกบ่
บ่ได้
บ่ได้มีไปถึกได้นี่นะ
นั่น
บ่าวมีเห็นอยู่หั่นน่ะเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ก็
เบิ่ง
นี่หาเบิ่งแถวนี้แหละ
บ่แม่นตัวบ่าวมีเห็นนะบ่เฮ้ย
บ่ไปโจกบ่
ป๊าดพี่น้องพี่น้องออกดูมือมึงเลย
โอ้ย
มือมึงออกดู
โอ้
รุ่นจิ๋วค่ะท่านผู้ช
โห มีแต่ปลา
เอา
ม
ดุกอันต้อยเนาะ
เอาตัวนี้ลงอันนั้นก่อน เอาตัวนี้ก่อน
แม่
เก็บปลาซิวก่อน
ดำ
ป๊าดพี่น้องจ๋า
7 นาทีละ วะ พักกัน7 นาที
ฮะ ไม่ใส่
อยู่พวกกันได้เจ็ดพอดีไม่ผีกันได้เจ็ด
ได้เดี๋ยวแหละ
มาแล้ว ตรงมาพาควรไปเก็บแมงดา
บุกแพ้จะใส่ ขึ้นไปปล่อยกูนี่ดำจับดู
ไป
ตักอ่อนเลย
ดำกูจะใส่
บอยดูแล
อย่าพากูเอาตัวนี้แล้วเอาขึ้นไปปล่อยนี่
ให้กูมืออุเป็นยังวะ แห่งกะอึดเนี่ย
แม่ดีนางอะ
เฮ้ยทำได้พ่อปลาดุกบ่ฮะ
แม่ดีนางอะ
ป้าสอนเอาอีกช่วย ตายพี่น้องเอ้ย
จับขึ้นดำจับขึ้น
ปานนี้ซื้อว่าบ่มีต้นนั้นก็มีกูว่าลงยางคันมีดำ
ดำดำ
หึ
ต้องเฮือนลูก
เอาลงหมดดำ
ลงเฮือน ลูกอีนายหามเอ้ย สีเสียดดำ
ฮะ
ดำดำสีเสียด
โอ้ยมันตอดเด้
โอ้ย
เห็นบ่ทำแหละ
จากบ่ท่านเทิง
เบิ่งสิไปงมช่วยมัน
จักแม่กินยังน้ำแม่อยู่อันนั้นก็ได้อ่ะถ้าปลากูขวบมาก่อกูจิกอ่ะ อ่ะ เหี่ยวปลาแหย่บ่เลย
ทั้งกระปูมันสอนก็ไปซิปอันนี้นะ
ยกอะไรเจ้ากระปูนะ
เจ้าแกงมาพี่
โอ้ อัดตัวยังสอนกันอันนี้เหรอ
แน่เหียน้ำนะดำ ตัวน้อยเด้อเฮ้ยนะ ลูกอีนายหาขี้ต้ม <laughs> ป้าปะแหละ
ยังจบ
ว่างเด้องูเด้อโอ้ย
บ่
อีปู
ไปซ่อน
มาเอามาเอาแยงนี่
แล้วพูดอะไรนะ ดำพูดไปแล้ว
เจดำถึกลูกฝูกสองสามเด้ง
เอาไปปล่อยได้พี่น้องอันนี้
ชู คันสู้สู้คันอีดำบ่ลงมานำเฮาได้มุก
ปล่อยวะ
ว้าย
ของดีบ่ส่วนเด้
อย่าชวนเด้อสนานะ มาถอน มันลุบมันลุบ
เอาอันหนาดำอยู่พันเบิดซ้ำนะ
โอ้ยมึงเอาไปซ่อน
ติเอาไปอีกบาทหนึ่งสู้
แกมาแกมาเจ้า
พ่อของดีท่านผู้ชม แม่ปลาดุกแต่แค่แม่มันอยู่นี่นะซูเนาะ
อืม
เอ้า ลูกนะอยู่น้องนั่นเนาะดำ หางเหี่ยงเดิมแหละ
อ่าเหงียงมันจับ
นี่ พอป่นเนาะเฮ้ยตัวหนึ่งเนาะตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
เอามาเหี่ยงมันน่ะ
โชคลาภสามสั้นมื้อนี้ ลูกเอาไปอันนั้นเด้อทำแหละอันทำดำ คันเทนา
โชคละหอดสี่สั้นพี่น้องเอ้ยลูกก็ได้ช่องกระปุก
ลูกมันได้ซองกระปูเจดำโชคลาภผู้เดียวบ่ได้มีไผกินซ้ำ
ตอนของเรานะ
เขาบอกเจ๊ดำมานำโอ้ย ทำสิกินเอา
นี่เฮ้ยไปซิวดำ
ใช้มาจับเหรียญเนี่ย
เอาไปซิวหน่อยเฮ้ย
ยังจับอันยังจับกระปู
หักแล้ว
บ่เป็นหยังดอกหักแล้ว
เบิ่งหาดำ ยกยกนี่
จับให้เห็นหัวมัน
ตัวเหลืองเลย
เอาแน่มาพี่ดำ
เว้ยก็มาลงหน้ากูก็จีมาโกะกิ๊ก
แน่มาดำโอ้ย หนาวเนาะไอ้มึง นี่พี่น้อง โอเค
เอาลง
พี่น้องมาพอสามเด้งสี่เด้งเอาให้ได้เด้อสวยไหมนะ คุ้งอยู่ป่ะฮะ
แดงเตา
โอ้ยพี่น้อง ปลาดุกเลี้ยงลูกแล้วมาพอปลาคอ
ยังเอาบ่เบิดซ้ำ
เดี๋ยวจะลงไปใหม่เดี๋ยวจะลงไปใหม่มันลอดพื้น ผู้พี่น้อง
กุ้งก็มี
ชอนเอากุ้งแล้วสะสู บ่ได้ลงบ่ได้พี่น้องมันสั้นบ่กล้าลงน้ำเขาเขาลงทางนี้
มาเอานะแม่บอก
นั่นน่ะอู้กุ้งฟ้า
ลงไม่ใช่
นั่นน่ะน่ะโอ้
นี่
ยังหยุบๆอยู่
เอากับสินค้า
โอ้ยแม่มันอยู่ในสายนสูยังลายอีหลี
โอ้ยพี่สอนเอาบ่เห็นได้บ่นี่
นั่นน่ะมันยัง
โอ้ยหาก็ได้
เอาไปปล่อยอยู่น้องเกียดำพี่น้องบ่ได้กินดอก
ปลาเลี้ยงกระปอย ปลาธรรมชาติกระปอย
ตกลงปลายังสิกินปลายังบัดนี้
อุ้ยจะปลายังสิกินปลายังพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ตาย
สิกินปลาเคิง
เนี่ยนี่มันมีเหี่ยวว่าพี่
เออมันแย่
มันลอดแยงเฉพาะมาจังอันนั้นออกดำเนาะ สู้สอนนะ แตกสลุผู้ผายพี่น้องผู้ รูปประคอ
สอนเอาขึ้นสอนเอาขึ้น
ปลาดุกก็ขึ้นมาสองกระโบกลงไปอาบลงไปล้างนะทำดำ
บ่น้ำขี้เป็ด
เป็ดมาแต่ใส่เกาะเป็ดสองสามตัว ลาพ่อแม่พี่น้องเอาเพชรสมีเด้อพี่น้องเด้อ ได้เครื่องกระตาพี่น้องทั้งปลาซิวทั้งกระปู ขอบคุณทุกๆท่านเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์คำติชมเด้อพี่น้อง อย่า สบายดี